อีวี่กับโบโบกระต่ายวิเศษ เมื่ออีวี่ได้พบกับโบโบกระต่ายวิเศษ เรื่องราวการผจญภัยสุดหรรษาจึงเริ่มต้นขึ้นพวกเขาจะพบกับอะไรบ้างนะ พบกับโบโบ อีวี่เด็กหญิงผมเปียสีน้ำตาล อ่อนดวงตากลมโตเป็นประกายกำลังเดินเล่น อยู่ในป่าใกล้บ้านอากาศยามบ่ายสดใส แสงแดดส่องลอดใบไม้ลงมากระทบพื้นดินเป็นจุดๆ อีวี่ชอบป่าแห่งนี้มาก เพราะเต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ ดอกไม้ป่านานาชนิด และเสียงนกร้องที่ไพเราะวันนี้เธอตัดสินใจเดินลึกเข้าไปในป่ามากกว่าที่เคย เพื่อตามหาดอกไม้สีฟ้าที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน อีวี่เดินลัดเลาะไปตามทางเล็กๆที่คดเคี้ยว เธอสังเกตเห็นรอยเท้ากระต่ายเล็กๆบนพื้นดินจึงเดินตามรอยเท้าเหล่านั้นไปอย่างไม่รู้ตัว เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ก็ไม่รู้อีวี่เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเดินลึกเข้ามาในป่ามากเกินไป และเริ่มไม่แน่ใจว่าทางกลับบ้านอยู่ทางไหน เธอพยายามมองหาป้ายบอกทางหรือสิ่งคุ้นตาที่เคยเห็น แต่ก็ไม่พบอะไรเลยนอกจากต้นไม้สูงใหญ่ที่เหมือนกันไปหมด อีวี่เริ่มรู้สึกกังวลและกลัวเล็กน้อย เธอหยุดเดิน และพยายามตั้งสติ ไม่เป็นไรอีวี่เธอทำได้เธอบอกตัวเอง แค่เดินย้อนกลับไปทางเดิม ก็จะเจอทางออกเอง แต่เมื่อเธอหันหลังกลับเธอก็พบว่าทุกทิศทางดูเหมือนกันไปหมด อีวี่ถอนหายใจ เธอหลงทางเสียแล้ว เธอเริ่มเดินไปเรื่อยอย่างไร้จุดหมาย หวังว่าจะเจอใครสักคน หรือทางออกสักทาง แต่ยิ่งเดินก็ยิ่งเหมือนว่าตัวเองเดินวนอยู่ในที่เดิมอีวี่เริ่มรู้สึกท้อแท้และหมดหวัง เธอทรุดตัวลงนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ ปล่อยให้น้ำตาไหลอาบแก้ม ฉันจะทำยังไงดี เธอพึมพำกับตัวเองอย่างสิ้นหวัง ขณะที่อีวี่กำลังนั่งร้องไห้อยู่นั้นเอง เธอก็ได้ยินเสียงเล็กๆดังมาจากพุ่มไม้ข้างหน้า โอ้ยช่วยด้วย อีวี่สะดุ้งตกใจ เธอรีบเช็ดน้ำตาและเงี่ยหูฟังเสียงนั้นดังมาจากไหนกันนะ เธอค่อยๆขยับตัวเข้าไปใกล้พุ่มไม้อย่างระมัดระวังใครน่ะ อีวี่ถามเสียงเบาไม่มีเสียงตอบรับ เธอจึงตัดสินใจแหวกพุ่มไม้เข้าไปดู สิ่งที่เธอเห็นทำให้อีวี่ต้องเบิกตากว้างด้วยความตกใจ ในพุ่มไม้มีกระต่ายตัวหนึ่งติดอยู่กับกิ่งไม้ กระต่ายตัวนั้นมีขนสีขาวนวลดวงตาสีแดงก่ำ และที่แปลกที่สุดคือมันกำลังพูดอยู่ช่วยฉันด้วย ฉันติดอยู่ตรงนี้มานานแล้ว กระต่ายพูดด้วยเสียงเล็กๆ อีวี่ไม่เคยเห็นกระต่ายพูดได้มาก่อนในชีวิต เธอรู้สึกประหลาดใจและตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูกเดี๋ยวนะ ฉันจะช่วยเธอเอง อีวี่พูดเธอรีบเข้าไปช่วยกระต่ายให้หลุดออกจากกิ่งไม้เธอค่อยๆ ดึงกิ่งไม้ออกอย่างเบามือจนในที่สุด กระต่ายก็เป็นอิสระขอบคุณมากนะ เธอช่วยชีวิตฉันไว้เลย กระต่ายพูดพลาง กระโดดลงจากพุ่มไม้ อีวี่มองกระต่ายด้วยความสงสัยเธอพูดได้ด้วยเหรออีวี่ถาม กระต่ายพยักหน้าใช่แล้ว ฉันพูดได้ฉันชื่อโบโบ แล้วเธอชื่ออะไรฉันชื่ออีวี่ยินดีที่ได้รู้จักนะโบโบ อีวี่ตอบฉันไม่เคยเจอกระต่ายที่พูดได้มาก่อนเลย ก็เพราะว่าฉันเป็นกระต่ายวิเศษยังไงล่ะ โบโบตอบด้วยท่าทางภูมิใจ กระต่ายวิเศษ อีวี่ทวนคำด้วยความสงสัยใช่แล้ว ฉันเป็นกระต่ายวิเศษ ฉันมีพลังวิเศษมากมายโบโบตอบ แต่ตอนนี้ฉันหิวมากเลย เธอพอจะมีอะไรให้ฉันกินบ้างไหมอีวี่นึกขึ้นได้ว่า เธอมีแครอทอยู่ในกระเป๋า เธอหยิบแครอทออกมาแล้วยื่นให้โบโบนี่จะแครอทโบโบกระโดดเข้าไปรับแครอทอย่างรวดเร็ว แล้วเริ่มกินอย่างอร่อยอร่อยอร่อยมากขอบคุณนะ โบโบพูดขณะเคี้ยวแครอทอีวี่นั่งลงข้างๆโบโบ เธอมาทำอะไรในป่าคนเดียวล่ะโบโบถามอีวี่เล่าเรื่องที่เธอหลงทางให้โบโบฟังฉันหลงทาง ฉันไม่รู้ว่าจะกลับบ้านยังไง โบโบฟังอย่างตั้งใจ เมื่ออีวี่เล่าจบโบโบก็พูดว่า ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะช่วยเธอเอง ฉันรู้จักทางออกจากป่าแห่งนี้ อีวี่ดีใจมากจริงเหรอ เธอจะช่วยฉันจริงๆเหรอ โบโบพยักหน้าแน่นอน ฉันเป็นกระต่ายวิเศษ ฉันช่วยคนอื่นได้เสมอ โบโบกระโดดขึ้นไปบนไหล่ของอีวี่ จับให้แน่นๆนะ เราจะไปกันแล้วอีวี่ จับโบโบไว้แน่น แล้วลุกขึ้นยืนไปกันเลย อีวี่พูดด้วยความตื่นเต้น เธอรู้สึกขอบคุณโบโบมากที่เข้ามาช่วยเหลือ เธอเชื่อว่าโบโบจะพาเธอกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย การผจญภัยในป่าของอีวี่เพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น เวทมนต์ครั้งแรก อีวี่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในสวนหลังบ้านแสงแดดอ่อนๆส่องลอดใบไม้ลงมาเป็นจุดๆ เธอเบื่อหน่ายกับการเล่นตุ๊กตาตัวเดิมๆที่เธอมีอยู่เต็มห้องทันใดนั้นเองพุ่มไม้ข้างๆก็สั่นไหวเล็กน้อยก่อนที่กระต่ายตัวหนึ่งจะกระโดดออกมากระต่ายตัวนั้นไม่ใช่กระต่ายธรรมดา มันมีขนสีขาวนวลดวงตาสีฟ้าสดใส และสวมหมวกทรงสูงสีแดงสดอีวี่ตกตะลึง นี่มันโบโบ กระต่ายวิเศษที่เธอเคยได้ยิน แม่เล่าให้ฟังก่อนนอนนี่นาโบโบยิ้มให้อีวี่ฟันกระต่ายสีขาวโพลนของมันทำให้เธอยิ้มตามอย่างไม่รู้ตัวสวัสดีจ้ะอีวี่โบโบทักทายเสียงใส ฉันได้ยินว่าเธอเบื่อเบื่ออยู่พอดี ฉันเลยมาหาอีวี่อ้าปากค้างนายนายพูดได้ด้วยเหรอโบโบหัวเราะเบาๆ แน่นอนสิ จะฉันเป็นกระต่ายวิเศษนี่นา จะให้ทำอะไรธรรมดาดาได้ยังไงกันว่าแล้ว โบโบก็กระโดดไปข้างหน้าเล็กน้อย และชูมือขึ้นอีวี่มองตามอย่างใจจดใจจ่อ เธอไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิตโบโบหลับตาลง และเริ่มท่องอะไรบางอย่างเป็นภาษาที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อน เสียงของมันเบาและหวานเหมือนเสียงกระซิบของสายลมเมื่อมันลืมตาขึ้น แสงสีทองก็ส่องประกายออกมาจากมือของมัน ทันใดนั้นดอกไม้หลากสีสันก็ผุดขึ้นมาจากพื้นดินรอบๆตัวโบโบ ดอกกุหลาบสีแดงสด ดอกทานตะวัน สีเหลืองอร่าม ดอกทิวลิปสีชมพูหวาน และดอกไม้อีกมากมายที่อีวี่ไม่เคยเห็นมาก่อน เบ่งบานพร้อมกันอย่างน่าอัศจรรย์อีวี่ร้องอุทานด้วยความตื่นเต้น เธอไม่เคยเห็นดอกไม้สวยงามมากมายขนาดนี้มาก่อนในชีวิตทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากเวทมนต์ของโบโบว้าว สวยจังเลยอีวี่ร้องออกมา เธอปรบมือด้วยความดีใจดวงตาเป็นประกายระยิบระยับ โบโบยิ้มอย่างภูมิใจชอบไหมจ๊ะ นี่เป็นแค่เวทมนต์เล็กๆ น้อยๆ เท่านั้นเองอีวี่วิ่งเข้าไปใกล้โบโบและกอดมันไว้แน่นชอบสิ ชอบมากๆเลย นายทำได้ยังไงเนี่ย สอนฉันบ้างได้ไหม โบโบหัวเราะ ฮ่าฮ่าสอนไม่ได้หรอกจ้ะ เวทมนต์เป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝนมานาน แต่ฉันมีอย่างอื่นให้เธอทำนะ อะไรเหรออีวี่ถามด้วยความอยากรู้อยากเห็น ไปผจญภัยด้วยกันไหม โบโบถามดวงตาเป็นประกายฉันจะพาเธอไปในที่ที่เธอไม่เคยไปมาก่อน ไปเจอสิ่งที่เธอไม่เคยเห็นไปทำสิ่งที่เธอไม่เคยทำอีวี่คิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าอย่างตื่นเต้น ไปสิไปผจญภัยกัน เดินทางสู่เมืองขนมหวาน อีวี่ยิ้มกว้าง ดวงตาเป็นประกายระยิบระยับเมื่อโบโบกระต่ายวิเศษของเธอ กระโดดขึ้นลงด้วยท่าทางกระตือรือร้นโบโบมีขนสีขาวนุ่มเหมือนปุยเมฆหูยาวตั้งตรง และดวงตาสีฟ้าสดใสที่เต็มไปด้วยความสุขสน จะไปแล้วเหรอโบโบอีวี่ถามอย่างตื่นเต้นโบโบพยักหน้างึกงึกก่อนจะเริ่มหมุนตัวกลางอากาศอย่างรวดเร็วจนเกิดเป็นแสงสีทองสว่างจ้า แสงนั้นค่อยๆก่อตัวเป็นประตูมิติขนาดใหญ่ ประตูมิติส่องแสงระยิบระยับราวกับอัญมณีหลากสี ชวนให้ตื่นตาตื่นใจว้าว อีวี่อุทานอย่างไม่อยากเชื่อสายตาเธอไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน โบโบหยุดหมุนตัว และกระโดดลงมายืนข้างๆอีวี่พร้อมกับผายมือไปยังประตูมิติ เมืองขนมหวานรอเราอยู่ โบโบพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น อีวี่หัวเราะเบาๆ ก่อนจะเดินเข้าไปใกล้ประตูมิติมากขึ้น เธอรู้สึกถึงลมเย็นๆพัดออกมาจากประตูพร้อมกับกลิ่นหอมหวานของขนมหลากหลายชนิดลอยมาแตะจมูก อีวี่สูดหายใจเข้าลึกๆ ดึงกลิ่นหอมหวานนั้นเข้ามาในปอด เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังลอยอยู่ในโลกแห่งความฝัน ไปกันเถอะอีวี่พูดอย่างมั่นใจเธอจับมือโบโบแน่น แล้วก้าวเท้าเข้าไปในประตูมิติ แสงสีทองสว่างจ้าอบล้อมพวกเธอไว้ก่อนที่ทุกอย่างจะค่อยๆจางหายไปเมื่อแสงสีทองจางหายไปอีวี่และโบโบก็พบว่าตัวเองอยู่ในป่าที่แปลกประหลาด ต้นไม้สูงตระหง่านปกคลุมไปด้วยลูกกวาดหลากสีกิ่งก้านเต็มไปด้วยอมยิ้มรูปทรงต่างๆ พื้นดินปูด้วยขนมหวานแสนอร่อย อีวี่เดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆดวงตาเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ เธอไม่เคยเห็นอะไรที่น่าทึ่งขนาดนี้มาก่อน นี่มันป่าลูกกวาดจริงๆเหรอเนี่ย อีวี่พึมพำกับตัวเองอย่างไม่อยากเชื่อโบโบกระโดดขึ้นไปบนกองขนมหวานแล้วเริ่มกินอย่างอร็ดอร่อย อร่อยมากเลย อีวี่ลองชิมดูสิ โบโบพูดพลางเคี้ยวตุ้ยตุ้ยอีวี่หัวเราะเบาๆ ก่อนจะหยิบลูกกวาดสีชมพูขึ้นมาชิมรสชาติหวานอมเปรี้ยวทำให้เธอรู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีอร่อยจริงๆด้วย อีวี่พูดพลางยิ้มกว้าง พวกเธอเดินลึกเข้าไปในป่าลูกกวาดเรื่อยๆ ระหว่างทางก็ได้พบกับสิ่งมีชีวิตแปลกๆมากมายทั้งสัตว์ที่ทำจากขนมปังขิงนางฟ้าที่ปีกทำจากน้ำตาล และยักษ์ที่ตัวทำจากช็อกโกแลต ทุกอย่างดูเหมือนหลุดออกมาจากเทพนิยาย อีวี่รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังอยู่ในความฝันที่ไม่มีวันสิ้นสุด ในที่สุดอีวี่และโบโบก็เดินมาถึงปลายทาง เมืองขนมหวานตั้งแต่งานอยู่เบื้องหน้าพวกเธอ เมืองทั้งเมืองสร้างขึ้นจากขนมหวาน หลากหลายชนิดปราสาททำจากเค้กหลังใหญ่หลังคาปูด้วยขนมเค้กสีสวย หน้าต่างประดับด้วยเยลลี่หลากสีบ้านเรือนทำจากคุกกี้และขนมปังขิงถนน ปูด้วยช็อกโกแลตและคาราเมล ทุกอย่างดูน่ากินและน่าตื่นตาตื่นใจว้าว อีวี่อุทานออกมาอย่างไม่อาจกลั้นได้ เมืองขนมหวานสวยงามเกินกว่าที่เธอจะจินตนาการได้โบโบกระโดดขึ้นลงด้วยความดีใจถึงแล้ว เรามาถึงเมืองขนมหวาน แล้วโบโบพูดอย่างตื่นเต้น อีวี่มองไปรอบๆด้วยความตื่นตาตื่นใจ เธอเห็นผู้คนมากมายเดินเล่นอยู่ในเมืองทุกคนดูมีความสุขและสนุกสนานไปสำรวจเมืองกันเถอะ อีวี่พูดอย่างกระตือรือร้น เธอจับมือโบโบแน่น แล้วเดินเข้าไปในเมืองขนมหวานอย่างตื่นเต้น พวกเธอไม่รู้เลยว่าการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่กำลังรอพวกเธออยู่ เพื่อนใหม่ในเมืองขนมหวาน เมืองขนมหวานอันแสนสุขอีวี่และโบโบกระต่ายวิเศษเดินทางมาถึงด้วยรอยยิ้ม อีวี่ตื่นตาตื่นใจกับทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวบ้านเรือนที่สร้างจากขนมปังขิงต้นไม้ที่ทำจากลูกกวาดสีสวย และถนนที่ปูด้วยเยลลี่หลากสีสันโบโบเองก็กระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ ขนสีขาวของมันส่องประกายระยิบระยับภายใต้แสงแดดอ่อนๆ ทั้งสองเดินลัดเลาะไปตามถนนมองดูร้านค้าที่เต็มไปด้วยขนมนานาชนิดทั้งเค้กคุกกี้และไอศกรีมอีวี่อยากจะลองชิมทุกอย่าง แต่โบโบเตือนว่าให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะพวกเขายังมีเวลาอีกมาก ในเมืองแห่งนี้ทันใดนั้น พวกเขาก็ได้ยินเสียงทักทายสวัสดีจ้ะ หนูหนูมาเที่ยวเมืองขนมหวาน เหรอจะอีวี่และโบโบหันไปมอง พบกับคุณหมีตัวใหญ่อ้วนกลม ยืนยิ้มใจดีอยู่หน้าร้านขนมปังคุณหมีตัวนั้นทำจากขนมปังจริงๆ มีดวงตากลมโตสีดำ และจมูกที่ทำจากลูกเกดอีวี่รู้สึกประหลาดใจ แต่ก็ไม่กลัวเธอตอบกลับด้วยเสียงใส สวัสดีค่ะ คุณหมีหนูชื่ออีวี่นี่โบโบค่ะ พวกเราเพิ่งมาถึงเมืองนี้วันนี้เองค่ะ คุณหมีหัวเราะเสียงดัง ยินดีต้อนรับสู่เมืองขนมหวานจ้ะ อีวี่โบโบ ฉันชื่อคุณหมีขนมปังยินดีที่ได้รู้จักนะ คุณหมีขนมปังเชื้อเชิญให้ทั้งสองเข้าไปในร้าน และแนะนำขนมปังอบใหม่ๆให้ลองชิม อีวี่และโบโบรู้สึกประทับใจในความใจดีของคุณหมีขนมปัง พวกเขาตัดสินใจที่จะเป็นเพื่อนกับคุณหมีขนมปัง และสัญญาว่าจะกลับมาเยี่ยมเยียนอีกแน่นอน หลังจากลาจากคุณหมีขนมปังอีวี่และโบโบก็เดินสำรวจเมืองต่อไป พวกเขาได้พบกับเด็กๆ กลุ่มหนึ่งกำลังเล่นสนุกกันอยู่เด็กๆ เหล่านั้นกำลังเล่นเกมไล่จับกันอยู่ท่ามกลางสวนลูกกวาด เมื่อเห็นอีวี่และโบโบเด็กๆ ก็หยุดเล่น และเข้ามาทักทายเด็กหญิงคนหนึ่งที่มีผมสีชมพูสดใสถามว่า เธอเป็นใครเหรอมาเล่นกับพวกเราไหม อีวี่ยิ้มและตอบว่าฉันชื่ออีวี่นี่โบโบ พวกเราเพิ่งมาเที่ยวที่นี่น่ะ พวกเราอยากเล่นด้วยนะ เด็กๆ ดีใจที่ได้เพื่อนใหม่ พวกเขาชวนอีวี่และโบโบไปเล่นเกมไล่จับด้วยกัน อีวี่วิ่งเล่นอย่างสนุกสนานกับเด็กๆ โบโบกระโดดตามไปด้วยความร่าเริง เสียงหัวเราะดังก้องไปทั่วสวนลูกกวาด หลังจากเล่นกันจนเหนื่อยเด็กๆ ก็ชวนอีวี่และโบโบไปทานขนมที่บ้านของพวกเขาบ้านแต่ละหลังในเมืองนี้ดูน่ารักเหมือนบ้านตุ๊กตา บ้านของเด็กหญิงผมสีชมพูทำจากเค้กสตรอเบอรี่ภายในบ้านอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมหวานของขนมเด็กๆนำขนมเค้กคุกกี้และลูกกวาดมาให้พวกเขาทานอีวี่และโบโบทานขนมอย่างอร็ดอร่อย พวกเขาไม่เคยทานขนมที่อร่อยขนาดนี้มาก่อนเด็กๆเล่าเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับเมืองขนมหวานให้ฟัง พวกเขาเล่าถึงเทศกาลขนมหวานประจำปีและการแข่งขันทำขนมที่ยิ่งใหญ่ อีวี่และโบโบรู้สึกตื่นเต้นและอยากจะเข้าร่วมเทศกาลนี้ เมื่อถึงเวลาเย็นอีวี่และโบโบก็กล่าวลาเด็กๆ พวกเขาสัญญาว่าจะกลับมาเล่นด้วยกันอีกครั้งเด็กๆ มอบลูกอมและคุกกี้ให้พวกเขาเป็นของขวัญ อีวี่และโบโบเดินกลับไปยังที่พักของพวกเขาด้วยความรู้สึกอิ่มเอมใจ พวกเขาได้พบเพื่อนใหม่มากมายในเมืองขนมหวานและได้ลิ้มรสขนมแสนอร่อย พวกเขาตระหนักว่าการเดินทางครั้งนี้เป็นการผจญภัยที่แสนพิเศษ ก่อนนอนอีวี่นั่งมองออกไปนอกหน้าต่าง มองดูแสงไฟระยิบระยับของเมืองขนมหวาน เธอคิดถึงเพื่อนใหม่ของเธอ และรอคอยที่จะได้พบพวกเขาอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ โบโบนอนขดตัวอยู่ข้างๆอีวี่ขนสีขาวของมันส่องแสงนวลภายใต้แสงจันทร์อีวี่ลูบหัวโบโบอย่างเบามือและกระซิบว่าขอบคุณนะ โบโบ ที่พาฉันมาที่เมืองขนมหวานแห่งนี้ โบโบเงยหน้าขึ้นมองอีวี่ และส่งเสียงร้องเบาๆราวกับจะตอบว่าไม่เป็นไรอีวี่ฉันดีใจที่ได้อยู่กับเธอ อีวี่หลับตาลงด้วยความสุขเธอฝันถึงขนมหวานแสนอร่อย และเพื่อนใหม่ที่แสนดีของเธอในเมืองขนมหวาน การผจญภัยของอีวี่และโบโบในเมืองขนมหวานเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น ยังมีเรื่องราวอีกมากมายรอคอยพวกเขาอยู่ กลับบ้าน อีวี่ยืนมองเหล่าเพื่อนใหม่ที่โบกมือลาอย่างอบอุ่น แสงอาทิตย์ยามเย็นสาดส่องเป็นประกายสีทองบนใบหน้าของทุกคน โบโบกระโดดขึ้นมานั่งบนไหล่ของอีวี่ ขนสีขาวของมันนุ่มฟู อีวี่ลูบหัวโบโบอย่างเบามือขอบคุณนะ โบโบที่พาฉันมาเจอเพื่อนๆที่แสนวิเศษเหล่านี้ อีวี่พูดด้วยน้ำเสียงซาบซึ้งโบโบส่ายหูไปมาอย่างขี้เล่นก่อนจะกระซิบตอบว่าไม่เป็นไรเลยเพื่อนรักการผจญภัยของเราเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นอีวี่หันกลับไปมองกลุ่มเพื่อนอีกครั้งพวกเขายังคงโบกมือให้อีวี่ยิ้มตอบและโบกมือลาเช่นกันความทรงจำของการผจญภัยครั้งนี้จะยังคงอยู่ในใจของเธอตลอดไปไม่ว่าจะเป็นการเล่นซ่อนแอบในป่าการสร้างบ้านต้นไม้หรือการฟังนิทานริมกองไฟทุกช่วงเวลาล้วนเต็มไปด้วยความสุขและเสียงหัวเราะเอาล่ะโบโบถึงเวลาที่เราต้องกลับบ้านแล้วล่ะอีวี่พูดพร้อมกระโดดขึ้นหลังกระต่ายวิเศษโบโบกระโดดอย่างร่าเริงพาอีวี่ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าแสงดาวเริ่มปรากฏบนฟากฟ้าสีครามระหว่างทางกลับบ้านอีวี่เล่าเรื่องราวต่างๆที่เธอได้พบเจอให้โบโบฟังอย่างสนุกสนานโบโบฟังอย่างตั้งใจและออกความเห็นเป็นระยะยะทั้งสองหัวเราะกันอย่างมีความสุขลมเย็นพัดโชยมาอีวี่ซบหน้าลงกับขนของโบโบความอบอุ่นจากตัวกระต่ายวิเศษทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยและผ่อนคลายโบโบนายรู้ไหมว่าฉันมีความสุขมากแค่ไหนที่ได้รู้จักนายอีวี่พูดเสียงแผ่วเบาโบโบหยุดกระโดดและหันมามองอีวี่ด้วยดวงตาสีฟ้าใสฉันก็เช่นกันอีวี่เธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเลยล่ะในที่สุดโบโบก็พาอีวี่มาถึงหน้าบ้านแสงไฟสีนวลส่องสว่างออกมาจากหน้าต่างอีวี่กระโดดลงจากหลังโบโบและกอดกระต่ายวิเศษแน่นขอบคุณมากๆนะโบโบสำหรับทุกอย่างเลยอีวี่พูดด้วยน้ำเสียงจริงใจโบโบเลียแก้มอีวี่เบาๆก่อนจะพูดว่าพักผ่อนให้เต็มที่นะอีวี่แล้วพรุ่งนี้เราค่อยมาผจญภัยกันต่ออีวี่พยักหน้าและเดินเข้าไปในบ้านโบโบมองตามหลังอีวี่จนลับสายตาก่อนจะกระโดดหายเข้าไปในความมืดมิดเมื่ออีวี่เปิดประตูเข้าไปในบ้านเธอก็พบว่าพ่อแม่ของเธอกำลังนั่ง รอเธออยู่บนโซฟา พวกเขายิ้มให้เธออย่างอบอุ่น เมื่อเห็นลูกสาวกลับมาอย่างปลอดภัยพ่อแม่ของอีวี่ก็ลุกขึ้นมากอดเธอแน่น อีวี่ลูกรัก ลูกหายไปไหนมาทั้งวันพ่อกับแม่เป็นห่วงแทบแย่แม่ของอีวี่พูดด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง อีวี่กอดตอบพ่อแม่และเล่าเรื่องราวการผจญภัยของเธอให้ฟังอย่างละเอียด เธอเล่าถึงเพื่อนใหม่ที่เธอได้พบเจอเล่าถึงบ้านต้นไม้ที่เธอได้สร้าง และเล่าถึงโบโบกระต่ายวิเศษที่พาเธอไปผจญภัยตอนแรกพ่อแม่ของอีวี่ไม่เชื่อในสิ่งที่เธอเล่า แต่เมื่อเห็นแววตาที่เป็นประกายและความสุขที่ฉายออกมาจากใบหน้าของลูกสาว พวกเขาก็เริ่มเชื่อในเรื่องราวที่อีวี่เล่า ลูกมีความสุข พ่อกับแม่ก็มีความสุขด้วยจ้ะ พ่อของอีวี่พูดพร้อมลูบหัวอีวี่อย่างอ่อนโยน แต่คราวหน้าอย่าหายไปไหน โดยไม่บอกพ่อกับแม่แบบนี้อีกนะลูก แม่ของอีวี่เสริมอีวี่พยักหน้า และสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนั้นอีกหลังจากทานอาหารเย็นเสร็จอีวี่ก็ขึ้นไปอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้าเธอรู้สึกเหนื่อยล้าจากการผจญภัยมาทั้งวัน แต่ในขณะเดียวกันเธอก็รู้สึกมีความสุขอย่างมาก เธอได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้พบเพื่อนใหม่ และได้สร้างความทรงจำดีๆ ที่จะอยู่กับเธอไปตลอดชีวิต อีวี่เดินไปที่หน้าต่างและมองออกไปข้างนอก เธอเห็นแสงดาวระยิบระยับบนท้องฟ้า เธอรู้ว่าโบโบกำลังมองเธออยู่จากที่ไหนสักแห่ง อีวี่ปีนขึ้นเตียงและห่มผ้าเธอหลับตาลง และปล่อยให้ความเหนื่อยล้าเข้าครอบงำในความฝันของเธอ อีวี่เห็นภาพของการผจญภัยที่เธอได้พบเจอ เธอเห็นภาพของเพื่อนใหม่ที่เธอกำลังเล่นด้วยกัน เธอเห็นภาพของโบโบกระต่ายวิเศษที่กำลังพาเธอบินสู่ท้องฟ้า อีวี่รู้สึกมีความสุขอย่างมาก เธอรู้ว่าการผจญภัยของเธอกับโบโบเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น และเธอแทบจะรอไม่ไหวที่จะได้ออกไปผจญภัยครั้งใหม่กับเพื่อนรักของเธอ ในขณะที่อีวี่กำลังหลับฝันดีถึงการผจญภัยโบโบกระโดดกลับไปยังป่าวิเศษที่นั่น เฮล่าสัตว์ต่างๆกำลังรอคอยการกลับมาของเขาด้วยความเป็นห่วง เมื่อเห็นโบโบกลับมาอย่างปลอดภัย ทุกคนก็แสดงความยินดีและดีใจโบโบเล่าเรื่องราวการผจญภัยของเขากับอีวี่ให้เพื่อนๆฟังอย่างสนุกสนาน เขาเล่าถึงความกล้าหาญของอีวี่เล่าถึงความฉลาดของเธอ และเล่าถึงความมีน้ำใจของเธอ ทุกคนต่างชื่นชมอีวี่และดีใจที่มีเธอเป็นเพื่อนของโบโบ อีวี่เป็นเด็กที่วิเศษมาก โบโบพูดด้วยน้ำเสียงภาคภูมิใจ เธอมีความเมตตา มีความกล้าหาญ และมีความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เฮล่าสัตว์ต่างๆพยักหน้าเห็นด้วย พวกเขารู้ว่าโบโบได้พบเพื่อนที่ดี และพวกเขาก็หวังว่าพวกเขาจะได้พบกับอีวี่สักวันหนึ่ง พวกเราต้องเตรียมการต้อนรับอีวี่อย่างดี กระรอกตัวหนึ่งพูดขึ้นเราต้องเตรียมอาหารอร่อยๆและสร้างบ้านต้นไม้ที่สวยงามที่สุดให้เธอทุกคนเห็นด้วย และเริ่มวางแผนการต้อนรับอีวี่อย่างสนุกสนาน โบโบมองไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว เขาคิดถึงอีวี่และหวังว่าเธอจะมีความสุข เขาคิดถึงรอยยิ้มของเธอ เสียงหัวเราะของเธอ และความกระตือรือร้นของเธอโบโบรู้ว่าอีวี่จะกลายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเขาตลอดไป และเขาจะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้เธอมีความสุข ราตรีสวัสดิ์อีวี่โบโบกระซิบเบาๆฝันดีนะ เพื่อนรัก แล้วพรุ่งนี้เราค่อยมาผจญภัยกันต่อแสงจันทร์ส่องสว่างลงมาบนป่าวิเศษทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดูงดงาม และน่าอัศจรรย์โบโบกระโดดเข้าไปในโพรงไม้และหลับตาลง เขารู้สึกเหนื่อยล้าจากการผจญภัยมาทั้งวัน แต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกมีความสุขอย่างมาก เขามีเพื่อนที่ดีมีสถานที่ที่สวยงาม และมีการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นรอคอยอยู่เสมอ โบโบรู้ว่าชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความสุขและความหมายและเขาก็จะไม่มีวันลืมการผจญภัยครั้งนี้กับอีวี่ เช้าวันใหม่มาถึงแสงแดดอ่อนๆส่องลอดผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้องของอีวี่ อีวี่ลืมตาขึ้นและยืดเส้นยืดสาย เธอรู้สึกสดชื่นและกระปรี้กระเปร่าเธอรีบลุกจากเตียงและวิ่งไปที่หน้าต่าง เธอเปิดหน้าต่างออกและสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไปเต็มปอด เธอเห็นนกน้อยกำลังบินร้องเพลงอยู่บนต้นไม้ เธอเห็นดอกไม้กำลังเบ่งบานอย่างสวยงาม เธอเห็นทุกสิ่งทุกอย่างดูสดใส และมีชีวิตชีวา อีวี่รีบแต่งตัว และลงไปทานอาหารเช้า เมื่อเธอลงไปถึงข้างล่าง เธอก็พบว่าพ่อแม่ของเธอกำลังรอเธออยู่บนโต๊ะอาหาร พวกเขายิ้มให้เธออย่างอบอุ่นอรุณสวัสดิ์ลูกรัก วันนี้ลูกอยากทำอะไรแม่ของอีวี่ถามอีวี่ยิ้ม และตอบว่าวันนี้หนูอยากออกไปผจญภัยค่ะแม่ พ่อแม่ของอีวี่หัวเราะและบอกว่าตามสบายเลยลูก แต่คราวหน้าอย่าลืมบอกพ่อกับแม่ก่อนนะ อีวี่ยิ้มและสัญญาว่าจะไม่ลืมหลังจากทานอาหารเช้าเสร็จ อีวี่ก็รีบออกจากบ้าน เธอวิ่งตรงไปยังป่าที่เธอได้พบกับโบโบเมื่อวานนี้ เธอหวังว่าจะได้พบกับกระต่ายวิเศษอีกครั้ง และเธอแทบจะรอไม่ไหวที่จะได้ออกไปผจญภัยครั้งใหม่กับเขาเมื่ออีวี่มาถึงป่า เธอก็เห็นโบโบกำลังนั่ง รอเธออยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ โบโบกระโดดเข้ามาหาอีวี่อย่างร่าเริง และเลียแก้มเธอเบาๆอรุณสวัสดิ์อีวี่ วันนี้เราจะไปผจญภัยที่ไหนกันดี โบโบถามอีวี่ยิ้ม และตอบว่า วันนี้เราจะไปสำรวจถ้ำลึกลับที่อยู่สุดป่ากัน โบโบกระโดดขึ้นหลังอีวี่และพาเธอทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า การผจญภัยครั้งใหม่ของอีวี่และโบโบได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และพวกเขาแทบจะรอไม่ไหวที่จะได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆ ที่รอคอยพวกเขาอยู่ ความสัมพันธ์ของอีวี่และโบโบเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่พวกเขาได้ออกไปผจญภัยด้วยกัน และพวกเขาจะยังคงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของกันและกันตลอดไป